มาเลยลูกค้าคันนี้ลำที่หนึ่งรอสักครู่นะครับ คันนี้กับ Toyota Camry ตัว G นะครับปี สองพันสิบสี่ ปีสองพันสิบสี่ครับสอง สองพันซีซีเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้คุณลูกค้ามาเลยราคาเปิดมาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพัน บาท
เปิดเลยค่ะ
เปิดราคาได้เลยหน้าลานมีท่านใดสนใจไหมคุณลูกค้าออนไลน์อยากดูจุดไหนสามารถแจ้งได้เลยลูกค้ารับไหม
รับไหม
รับไหมสองแสนสามหมื่นสองพันบาทคุณลูกค้าตัวรถเกรดดีโดยลูกค้าคันนี้มีค่าขนย้ายอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทด้วยครับ รับไหมคุณลูกค้าเกียร์ออโต้กับ Toyota Camry ตัว G รับไหมราคานี้สองแสนสามหมื่นสองพัน
เปิดไหมคะ
เปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยคุณลูกค้าราคานี้ราคานี้เปิดราคาได้
มีไหม
มีไหมรับไหมสองแสนสามหมื่นสองพันบาท
รับไหมคะ
สองแสนสามหมื่นสองพันบาททยอยรับพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
สองแสนสามหมื่นสองพันบาททยอยรับพันสอง
พันสอง
สามศูนย์หนึ่งสองสี่คุณลูกค้าปิดราคาเข้ามาเลยลูกค้ารับไหมสนใจไหมลูกค้าออนไลน์ราคามาแล้วสองแสนสามหมื่นสองพันบาทช่วยเรานะครับสองแสนสามหมื่นสองพันบาทสองแสนสามหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
สองแสนสามหมื่นสองพันบาทนับสองสองแสนสามหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสองสี่สองแสนสามหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์
น้ำสอง
นับ สามขายครับ
ตกลงค่ะขายราคาสองแสนสามหมื่นสองพันบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองสี่สามศูนย์หนึ่งสองสี่ประมูลจากราคาสองแสนสามหมื่นสองพันบาทขอบคุณมากค่ะ